สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคกันต่อนะครับสำหรับภาพ Set Index นะครับเมื่อวานก็ปรับตัวลงแหละนะครับก็คือเมื่อวานตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ลงกันหมดแหละนะครับขึ้นอยู่ว่าใครเนี่ยจะลงเยอะลงน้อยแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ลงมายืนได้แถว จุดแนวรับเดิมนะครับก็แนวรับของสัปดาห์เนี่ยเราก็ให้ไปที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับตอนช่วงวันจันทร์เนี่ยก็รับอยู่แล้วก็ฟื้นกลับได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเมื่อวานนี้ก็ลงมาเนี่ยก็รับอยู่แต่สังเกตว่าการฟื้นกลับเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นเวลามันฟื้นกลับยังไม่ค่อยดีเนี่ยเราอาจจะต้อง เป็นลักษณะของการแบบเชิงระวังไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดแนวรับลงมาเนี่ยมันก็อาจจะเปิด downside ลงไปได้แต่ถามว่าถ้าเปิด downside ลงไปเนี่ยมันจะเป็นการลงไปแรงแบบ panic ไหมเนี่ยผมก็คงไม่ได้มองแบบนั้นนะครับจะเห็นว่าประเทศที่แบบลงมาแรงแบบ panic เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นประเทศที่มันอยู่โซนสูงนะครับส่วนประเทศที่มันอยู่โซนล่างๆเนี่ยเวลามันลงเนี่ยผมว่ามันลงแบบเป็นลักษณะของการแบบซึมมากกว่านะครับก็ให้แนวรับไว้สองแนวนะครับหนึ่งหนึ่งห้าหกก็เป็นแนวแรกที่เป็น key หลักแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยอาจจะลงไปแถวประมาณหนึ่งหนึ่งสี่แปดได้ เรามาต่อกันที่ตัวของ Market Breadth Indicator นะครับแน่นอนว่าเมื่อวานเนี่ยเวลาหุ้นมีการปรับตัวลงเนี่ย จำนวนหุ้นที่ทำ New Low เนี่ยมันก็ต้องเร่งตัวขึ้นนะครับเราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นการเร่งตัวขึ้นในระดับที่ต้องกังวลหรือเปล่านะครับล่าสุดนะครับตัวเลขขึ้นมาที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับสี่ week low ส่วน ห้าสิบสอง week low นะครับขึ้นมาที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมว่ายังไม่ได้เป็นระดับที่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับก็คือขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเมื่อวานเนี่ยกลุ่มที่ปรับตัวลงเนี่ยมันก็กระจุกตัวนะครับคือมันก็เป็นการลงส่วนใหญ่หลักๆก็จะไปที่ลงเยอะๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นกลุ่มของ นิคมนะครับพวกอมตะ บี เอช เอ เนี่ยนะครับลงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เลยทำให้หุ้นที่ทำ New Low เนี่ยอาจจะไม่ได้เร่งตัวขึ้นมาเยอะมากเพราะหลายๆตัวเนี่ยก็ไม่ได้ลงมาตามตลาดนะครับมาต่อที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับ Future ก็ ลงไม่เยอะนะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็มีจุดแนวรับไว้สองจุดก็คือเจ็ดสามศูนย์กับเจ็ดสองศูนย์นะครับคือถ้าเกิดจะซื้อสวนเมื่อวานเนี่ยเราเราอยากให้ได้เจ็ดสองศูนย์นะครับก็แปลว่ามันเมื่อวานมันก็ลงมาเนี่ยหลุดแนวรับแรกยังไม่หลุดด้วยซ้ำมันก็คงไม่ใช่จังหวะในการซื้อสวนสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับตอนนี้ผมก็ถ้าเป็นเล่นสั้นผมว่าแนะนำ Wait and See ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Future แต่ถ้าเกิดทำโซน trading เนี่ยใจเย็นๆนะครับมองภาพระยะยาวไปเลยว่าผันผวนเนี่ยยิ่งดีนะครับเดี๋ยวมันถ้ามันผันผวนเนี่ยแล้วเข้ากรอบของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำเงินจากความผันผวนออกมาได้สำหรับภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเรามาต่อกันที่สินทรัพย์หนึ่งดีกว่าที่เมื่อวานเนี่ยผันผวนแบบรุนแรงมากนะครับก็คือตัวของราคาทองคำนะครับเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ใครดูราคาทองคำในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยคงตกใจมากนะครับเพราะว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยลงมาทำโลที่ สามพันห้าสิบห้า เลยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยแท่งเดียวเนี่ย วิ่งเนี่ยระหว่าง high กับ low เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยจุดนะครับก็คือช่วงนี้เนี่ยวิ่งแบบหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะ กังวลนะครับในการเล่นตัวของราคาทองคำในช่วงนี้นะครับว่าการขึ้นมาในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ต้นเทรนของราคาทองคำแล้วล่ะนะครับมันเป็นช่วงของช่วงปลายแล้วมากกว่าเราก็เลยพยายามแนะนำว่า พยายามแบบเบาไม้เบามือหน่อยนะครับคือเวลาขึ้นมาโซนสูงเนี่ยถึงแม้เราเราจะซื้อไม่ได้เราจะพลาดโอกาสอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราก็อย่าไปตกใจนะครับคือถ้าเกิดพลาดโอกาสเนี่ยผมว่ามันมันไม่มีอะไรมากคือพลาดโอกาสเดี๋ยวมันก็รอรอโอกาสใหม่ได้แต่ถ้าเกิดเราติดในโซนสูงเนี่ยแล้วเราคัดไม่ทันเนี่ยนะครับมันเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่นะคือผมไม่ค่อยอยากเห็นคนแบบติดลบเป็นทีแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือหุ้นเนี่ยหลายๆคนแบบติดลบหุ้นบางตัวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลามันอยู่ในโซนสูงเนี่ยเราก็เลยต้องต้องเน้นเรื่องของความระมัดระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวของราคาทองคำเนี่ยเปรียบเทียบกับพวกตัวของ ดอลลาร์แล้วก็ bond yield นะครับเมื่อวานเนี่ยแรงขายราคาทองคำเนี่ยมันประหลาดมากนะครับเราจะเห็นว่า เมื่อวานเนี่ย ดอลลาร์เนี่ย ก็ลงนะครับดอลลาร์ก็อ่อน bond yield ก็ลงนะครับคือปกติถ้าเกิดดอลลาร์ลง bond yield ลงเนี่ยราคาทองคำเนี่ยควรจะต้องปรับตัวขึ้นด้วยซ้ำตาม correlation ที่มันเป็น negative นะครับแต่การที่มันปรับตัวขึ้นไปไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็เริ่มแปลกๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจุดที่เราให้ดูเมื่อวานเนี่ยก็คือแถวประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แหละนะครับที่เราคุยกันว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยถ้าเกิดยืนไม่ได้เนี่ยนะครับมีโอกาสจะเกิดแรงขายเราลองซูมดูในกราฟรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับจังหวะที่มันเริ่มถอยต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับ อ่ะตอนช่วงเช้าเนี่ยเบรกไปก่อนนะครับแล้วก็แบบก้ำกึ่งตอนที่เราคุยกันเนี่ยยืนได้ยืนไม่ได้นะครับเวลายืนไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าแรงขายเนี่ยพุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยในตัวของราคาทองคำนะครับตอนนี้นะครับโมเมนตัมในภาพรวมเนี่ยผมว่ามันก็ยังอยู่ในฝั่งของการซึมลงนะครับดังนั้นช่วงนี้ ยังไม่ใช่จังหวะในการไปเข้าซื้อในตัวของราคาทองคำนะครับยังต้องระวังเรื่องของ Sell on Fact ต่อไปนะครับในตัวทองคำ มาต่อที่ silver นิดนึงนะครับสำหรับ silver ก็ลงมาแรงนะครับก็ silver เนี่ยเป็นตัวเตือนเราแหละว่า silver ไม่ผ่านแนวต้านถ้า silver ไม่ผ่านแนวต้านเนี่ยสุดท้ายทองคำจะต้องปรับตัวลงนะครับแล้ว silver เนี่ยก็ลงเนี่ยนำลงมาค่อนข้างแรงเลยถามว่าถึงแนวรับหรือยังก็ยังไม่ถึงนะครับอีกทีนึงเนี่ยคงไปแถวประมาณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันสำหรับตัวของ silver ประมาณใกล้ๆตรง สามสิบจุดเก้า สำหรับ silver นะครับ แล้วถัดมาก็มาที่ราคาน้ำมันนะครับน้ำมันก็ลงไปแรงเหมือนกันนะครับแนวต้านที่เราให้ไว้คือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับก็ติดตรงนี้นะครับแต่ตอนแรกเราคิดว่าการย่อลงมาเนี่ยมันจะลงมาแถวประมาณเส้นยี่สิบแล้วยืนได้คือถ้าเกิดถอยมาที่เส้นยี่สิบแล้วยืนได้เนี่ยวันนี้เราคงแนะนำหุ้นในกลุ่มของน้ำมันหรือกลุ่มพลังงานนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่ามันลงมาที่เส้นยี่สิบแล้วมันยืนไม่ได้มันหลุดลงมาอย่างนี้นะครับก็แปลว่ามันจะยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อในหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับตัวลิงก์ตรงๆก็คือปตท.สผ.นะครับ จะเห็นว่าลงมาเนี่ยก็ยังไม่ถึงโซนของแนวรับนะครับผมเผื่อไว้แล้วกันว่าแนวรับไหนที่เราจะค่อยรอเข้าไปดูนะครับก็คือแถวเส้น up trend นะครับ up trend ก็แถวประมาณหนึ่งร้อยสิบสามบาทสำหรับตัวของปตท.สผ.มาต่อที่แนวโน้มค่าเงินนะครับแนวโน้มค่าเงินเนี่ยพวกยูโรอะไรเงี้ยเราก็แนะนำว่าให้หาจังหวะในการ take profit แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันลงมาเนี่ยแถวเส้นยี่สิบเส้นสองร้อยเนี่ยตรงนี้มันเป็นโซนในการเปิด long แล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปทำ higher high แล้วนะครับแถว หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ take profit เป็นรอบๆไปสำหรับค่าเงินยูโรนะครับเช่นเดียวกับค่าเงินเยนเนี่ย ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับรอบที่แล้วก็ขึ้นไปแถวเส้นสองร้อยนะครับเป็นจังหวะ short แต่เวลามันลงมาทำ lower low เนี่ยแล้วมันเป็นการ lower low แล้วมีโอกาสจะเกิด bullish divergence ขึ้นมาเนี่ยการ short มาเนี่ยก็คงต้องปิดเป็นรอบๆแล้ว rebound ใหม่ค่อยหาจังหวะ short สำหรับ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับส่วนค่าเงินบาทนะครับที่เมื่อวานเนี่ยเหมือนจะอ่อนค่าทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันขึ้นไปเนี่ยก็กลับลงมาละนะครับก็แปลว่าที่มัน break ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นเพียง false break down false break out นะครับดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามา trading ในกรอบเดิมสำหรับตัวของค่าเงินบาท เรามาต่อกันที่ตัวของ sector นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ sector rotation เนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่ม leading เนี่ยก็จะมีตัว ไอ ซี ที นะครับกับกลุ่ม Energy นะครับส่วนกลุ่มแบงค์เนี่ยตอนนี้มันออกจาก leading เนี่ยมา weakening ละนะครับกลุ่มแบงค์ช่วงนี้ก็คงไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อนะครับเพราะหลายๆตัวเนี่ยก็อยู่ในโซนสูงนะครับ มาต่อกันที่ตัวของ ดี อาร์ นะครับ ดี อาร์ แนะนำนี้ก็เป็น L'Oreal แปดสิบ นะครับจะเห็นว่า L'Oreal แปดสิบ เนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยยังถือว่าแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างดีอยู่เพราะว่าการลงมาเมื่อวานนี้เนี่ยลงมาแตะกรอบล่างของ Uptrend Channel แล้วก็มีแรงซื้อกลับก็แปลว่าแนวโน้มยังถือเป็น Sideway up อยู่แนวต้านก็แถวประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็แถวประมาณ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองแปด แถวนี้นะครับก็คือซื้อกรอบล่างแล้วก็รอขายกรอบบนสำหรับตัวของ L'Oreal แปดสิบ สำหรับหุ้นไทยนะครับสำหรับหุ้นไทยหุ้นแนะนำตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ BTG นะครับ BTG เนี่ยก็ปรับตัวลงมา แรงเหมือนกันในช่วงต้นสัปดาห์นะครับแต่บริเวณตรงนี้มันก็เป็นโซนของแนวรับแล้วนะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับคือเวลามันลงมาแตะเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันแล้วมันเกิด candle กลับตัวเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดแรงซื้อขึ้นมาอย่างรอบที่แล้วเนี่ยลงมาแตะเส้น ยี่สิบ วันเนี่ยนี่ปิดเป็นเป็นคล้ายๆ hammer นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปชนเส้น สองร้อย วันนะครับตอนนี้ก็กลับมาเส้น ยี่สิบ วันอีกครั้งหนึ่งจริงๆกลับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนที่มันกลับมาวันที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นว่า candlestick มันก็แดงยาวอย่างนี้นะครับช่วงหลังเนี่ย candle อะไรที่แดงยาวเนี่ยเราไม่สวนเลยนะครับก็ต้องรอไปก่อนจนกว่าจะเห็น candle กลับตัวซึ่งเมื่อวานเนี่ย BTG ก็เกิด candle กลับตัวขึ้นมานะครับเราก็เลยหยิบมาแนะนำในวันนี้นั่นเองแนวรับคือ ยี่สิบ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเก้าจุดห้า ส่วนเป้าหมายนะครับคือ ยี่สิบจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง สำหรับตัวของ BTG ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวของ GPSC นะครับ GPSC ต้องบอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็ทำให้เราผิดหวังไปเหมือนกันนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย GPSC เราก็หวังไว้เยอะเหมือนกันกับไอ้ pattern นี้นะครับที่มันเป็น invert head and shoulder แล้วมันมีการ break out เนี่ยนะครับแต่ break แล้วก็เป็นอาทิตย์นะครับก็ไม่ไปนะครับมันก็เลยเสียทรงไปสำหรับ GPSC นะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมามีจังหวะในการเล่นใหม่นะครับแต่รอบนี้ก็เป็นการเล่นในเรื่องของ divergence แล้วแหละนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยหลุด low ลงมานิดนึงแต่ว่า indicator จะเห็นว่าก็ยกค่อนข้างชัดว่ามันเป็นการยก low สำหรับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับการที่มันหลุดลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ว่าการหลุดลงมาจะเป็นแค่ false breakdown เฉยๆนะครับถ้ามีการกลับมายืนเหนือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะฟื้นตัวสำหรับ GPSC เป้าหมายคือ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดห้า ส่วนแนวรับคือ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ นะครับแล้วก็ตัวถัดมาวันนี้นะครับที่เป็นตัวเด่นเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของ TASCO นะครับสำหรับตัวของ TASCO เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำมันเนี่ยมันมีการ มีการปรับตัวขึ้นนะครับ TASCO ก็ปรับตัวลงแต่ตอนนี้ก็เราเห็นว่าน้ำมันเนี่ยก็เริ่มปรับตัวลงมาละและส่วนตัวของ TASCO เองเนี่ย indicator เนี่ยก็มี divergence นะครับคือช่วงนี้เนี่ยเวลามี divergence เนี่ยเราก็จะรอ confirm ด้วย candlestick นะครับซึ่ง เมื่อวานนี้ตัวของ TASCO ก็มีสัญญาณการกลับตัวของ candlestick ละเราก็เลยคิดว่าเป็นจังหวะเล่นรอบ technical rebound แล้วนะครับแนวต้านแรกคือเส้น ยี่สิบ วัน ยี่สิบสี่จุดหก แล้วก็แนวต้านถัดไปที่ สิบห้า บาท ส่วนแนวรับคือ สิบสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสามจุดหก สำหรับตัวของ TASCO นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับเราเลือกมาเป็นตัวของ SCAP นะครับสำหรับ SCAP ช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า อย่างรอบที่แล้วนู้นนะครับก็คือน่าเราจะเล่นเรื่องของ divergence ตรงนี้ไปแล้วก็ พุ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับรอบนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ pattern นะครับเป็น descending triangle และล่าสุดเนี่ยราคา break ตัวของ descending triangle ขึ้นมาได้แล้วนะครับแม้ว่าตลาดจะปรับตัวลงแต่ว่าราคาเนี่ยสามารถ break out เป็น break out pattern เชิงบวกได้เนี่ยเราก็เลยมองว่าตัว SCAP มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปต่อ เป้าหมายคือ หนึ่งจุดสามเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดสี่หก แนวรับ หนึ่งจุดสองแปด แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดสองสอง ตัวถัดมาจะเป็นตัวของ AU นะครับสำหรับ AU ก็จะเป็นแนว pullback นะครับรอบที่แล้วก็เล่นประมาณนี้นะครับถอยมาแถวเส้น ยี่สิบ เส้น สองร้อย เนี่ยก็ให้จังหวะซื้อไปนะครับเวลาซื้อไปเสร็จขึ้นไปทำ higher high เนี่ยมันก็ควรต้องขายเป็นรอบนะครับเวลาขายเป็นรอบเสร็จปุ๊บลงมาใหม่เงี้ยเราก็กลับมารับใหม่สำหรับตัวของ AU แนวรับอยู่ที่ เก้าจุดแปด stop loss ได้ต่ำกว่า เก้าจุดสี่ เป้าหมายคือ สิบจุดสาม แล้วก็ สิบจุดหก สำหรับ AU แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ LTS นะครับ LTS ก็เป็น หุ้นที่มีคำถามเข้ามาเยอะแหละนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ปรับตัว ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับรอบที่แล้วตอนมีจังหวะ rebound เนี่ยก็ rebound ไปติดเส้น ยี่สิบ วันนะครับแล้วก็ลงมาใหม่ ซึ่งการลงมาใหม่ในรอบนี้จะเห็นว่ามันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากรอบก่อนรอบก่อนเนี่ย lower low เนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ lower low นะครับแต่รอบนี้จะเห็นว่าราคาเนี่ย lower low อ่ะ indicator เนี่ยเริ่มจะฟอร์มเป็นเรื่องของ divergence นะครับ ข้อเสียจะมีนิดเดียวก็คือว่าตัวของ candlestick เนี่ยยังไม่ได้เกิดการกลับตัวนะครับแต่ประเด็นเนี่ยที่ผมคิดว่ามันเป็น ข้อบวกเนี่ยที่เอามาลบตรงนั้นได้เนี่ยก็คือว่าการหลุด low ลงมาเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นการหลุด low แบบเปิด gap ซึ่งเวลามันเปิด gap เนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่ามันเป็น gap แบบไหนนะครับซึ่งมันราคาก็ลงมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วมันมาเปิด gap หลุด low แถวช่วงนี้มันก็คงไม่ไม่น่าใช่ break away นะเพราะ break away ต้องเกิดในจุดเริ่มเริ่มนะครับแต่ตรงนี้มันก็คงไม่ใช่จุดเริ่มเราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็น exhaustion มากกว่าดังนั้นนะครับเวลาเป็น exhaustion เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปปิดได้นะครับเรามองแนวรับนะครับ หกจุดสอง stop loss ได้ต่ำกว่า หก บาทเป้าหมายคือ หกจุดหกห้า แล้วก็ หกจุดเก้าห้า นะครับก็ถ้าเกิดคนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็เล่นได้เลยแต่ถ้าเกิดคนที่แบบอยากรอ confirm มาว่า candle ก็ยังไม่กลับตัวเนี่ยเราก็อาจจะรอให้มันมีการปิด gap ก่อนแล้วเราค่อยกลับไปเล่นก็ได้สำหรับตัวของ LTS นะครับนี้ก็ครบสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกก็เป็นตัวของ แบม นะครับสำหรับ แบม เนี่ยเมื่อวานก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ bullish มากสำหรับตัวของ แบม นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันลงมาจนหลุด up trend นะครับมันลงมาจนหลุด up trend ดังนั้นถ้าเกิดมันยังกลับไปยืนเหนือ up trend ไม่ได้เนี่ยกลับไปยืนเหนือ หกจุดสาม ไม่ได้เนี่ยตอนนี้เรายังมองว่าเป็นแค่ technical rebound แล้วก็ยังไม่ใช่จังหวะในการไปไล่ตามนะครับ ส่วนตัวถัดมาเป็นตัวของ K-Bank นะครับ K-Bank ก็ โดนขายที่โซน high เดิมนะครับโดนขายที่โซน high เดิม ตอนนี้เนี่ยต้องมอง pattern ระยะสั้นไปก่อนก็คือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นแนวรับแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยเป็นแนวต้าน ถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยต้องไม่หลุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อเนี่ยมันต้องเป็น sideway เล็กๆแล้วก็เบรกขึ้นไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดหนึ่งร้อยหกสิบหลุดเนี่ยอาจจะพักลงมาได้ลึกนะครับดังนั้นตัวของ KBank เนี่ยเราก็คงไม่อยากให้มาเก็งกำไรในในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ ค่อนข้างสูงนะครับ มาคำถามตัวตลาดหุ้นต่างประเทศนิดหนึ่งนะผมขอเปลี่ยนโปรแกรมก่อนก็คือตัวของ ดาวโจนส์นะครับถามว่าดาวโจนส์เนี่ยแนวรับเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับสำหรับดาวโจนส์ก็ปรับตัวลงนะครับคือตรงนี้ก็มีโอกาสจะเกิด divergence แหละแต่ว่า candlestick ก็ยังไม่ได้กลับตัวนะครับเรามองดาวโจนส์เนี่ยแนวรับถ้าเลขกลมๆก็ประมาณใกล้ๆตรง สี่หมื่น แหละเพราะว่า สี่หมื่น ก็จะเป็นจุดเบรกตรงนี้นะครับก็รอดูแถว สี่หมื่น ถ้าเกิดมี candle กลับตัวเนี่ยก็จะเป็นแนวรับสำหรับตัวของดาวโจนส์นะครับส่วน G-Able นะครับสำหรับ G-Able เราก็มองเหมือนเดิมนะครับว่าย่อมาก็ซื้อได้เพราะตอนนี้ล่าสุดก็เกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับเป้าหมายคือการทำ Higher High ไปที่ สามจุดแปด นะครับ สำหรับคนที่จะเล่น Short T F E C เนี่ยเราก็ต้องรอหลุดประมาณ เจ็ดสามศูนย์นะถ้าเจ็ดหลุด เจ็ดสามศูนย์เนี่ยก็ สามารถแบบอ่ะพอไล่ short ลงมาได้นะครับคือเมื่อวานเนี่ยตอนที่ปรับตัวลงเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากให้ไปไล่ short ตามเพราะว่าเวลาวันที่มันมีอีเวนต์แรงๆเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่ว่าเราไม่รู้ว่าราคาเนี่ยมันจะเปิดตรงไหนนะครับแล้วเปิดตรงนั้นเนี่ยไปไล่ short ตามเนี่ยมันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบเราก็ไม่รู้นะครับดังนั้นเวลาถ้าเกิดมีอีเวนต์เนี่ยเราเราเล่นทางเดียวกับอีเวนต์เนี่ยปกติผมจะค่อนข้างจะพยายามเบรกเบรกมานิดนึงเพราะว่ามันต้องเช็คราคานะครับแต่ถ้าเกิดมันเริ่มแบบอ่ะผ่านอีเวนต์ไปแล้วนะครับแล้วมันแบบค่อยๆลงหลุดแนวรับอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบพอจะไปไล่พอไป short แบบสั้นๆได้นะครับส่วน บี บี แอล นะครับช่วงนี้ต้องระวังนะผมว่า บี บี แอล เนี่ยเป็นตัวที่อ่อนแรงในกลุ่มธนาคารนะครับล่าสุดหลุดเส้นสองร้อยลงมาก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับเรายังเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมี gap ที่รอปิดอยู่ตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็มี gap ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้น บี บี แอล อย่างนี้เนี่ยไม่ไหวนะครับก็ควรต้องระวังก่อนอ่ะมาดูที่ บี เอ กับ เอ วี บ้างนะครับก็คืออ่ะคนว่าน้ำมันเริ่มลงแล้วนะครับอ่ะพวกนี้จะพอคาดหวังการฟื้นตัวได้หรือยังนะครับ อย่างตัวของ บี เอ เนี่ยอันนี้จะหลุดโลลงมา นิดนึงนะครับถ้าแผนในการเล่นของ บี เอ เนี่ยก็คือ mark ตรงนี้ไว้นะครับว่า low ที่มันหลุดมาเนี่ยเราก็ mark ไว้ถ้ากลับมายืนได้เนี่ยเราก็ซื้อนะครับแล้วก็ stop loss แบบสั้นๆเลยก็คือแบบ สิบเจ็ดจุดสี่ เป็น stop loss เลยสำหรับ บี เอ นะครับแต่ส่วน เอ วี เนี่ยนะครับ เอ วี ตรงนี้มันจะแตกต่างกัน เอ วี เนี่ยก็ไหลลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่แล้วตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มี bullish divergence ด้วยเพราะว่ารอบนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ ลงมาลึกกว่าเดิมดังนั้นเวลามัน rebound เนี่ยผมว่าก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับคือตอนนี้ผมอาจจะแนะนำเล่นตัว บี เอ มากกว่าว่าถ้าเกิดกลับไปยืนได้เนี่ยเล่นแบบ false break น่าจะคุ้มกว่านะครับ มาต่อที่ ซี บี จี นะครับสำหรับ ซี บี จี ล่าสุดเนี่ยเปิด gap ลงมาจะเห็นว่าเปิด gap มาปุ๊บก็สามารถดึงไปปิดได้เพราะว่าไอ้ gap ช่วงหลังเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น exhaustion นะครับแต่ตอนนี้มันปิด gap ไปแล้วก็แปลว่าเราไม่สามารถเล่นตามได้แล้วสำหรับ ซี บี จี นะครับเส้น ยี่สิบ มันก็จะเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับสำหรับสัญญาณถัดไปต้องมาดูว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาเนี่ยมันจะเป็นการย่อแบบยกโลหรือเปล่าถ้าย่อแบบยกโลเนี่ยถึงจะเป็นจังหวะในการไปเล่นได้อีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ T-Man นะครับสำหรับตัวของ T-Man เนี่ยราคาก็เริ่มยืนนะครับราคาเริ่มยืนตอนนี้นะครับผมว่าคีย์สำคัญของ T-Man เนี่ยมันก็คงเป็นเส้น downtrend หรือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยถ้าผ่านตรง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้เนี่ยถึงจะเป็นจังหวะในการฟื้นตัวสำหรับตัวของ T-Man นะครับ ส่วนตัวของไทยคมนะครับไทยคมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่มันลงเนี่ยมันเป็นการลงแบบหลุด pattern นะครับ pattern ที่มันเกิดขึ้นคือ descending triangle นะครับแล้วมันหลุด pattern ลงมาตอนนี้ถึงมันจะ oversold เนี่ยผมก็ยังคิดว่าสัญญาณการกลับตัวยังอ่อนเกินไปที่เราจะกลับเข้ามาเล่นนะครับเพราะฉะนั้นไทยคมก็อยากให้รอไปก่อนเพราะว่ามันเป็น pattern เชิงลบนะครับ ส่วนตัวของเอราวัณนะครับสำหรับเอราวัณเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมี gap เหมือนกันที่ประมาณ สองจุดแปด ก็แปลว่าเราสามารถใช้ สองจุดแปด เนี่ยเป็น target ได้คือตอนนี้เรา fix ไว้แล้วว่า target เราจะเล่นไป สองจุดแปด ส่วนแนวรับเนี่ยตอนนี้ก็เราก็เห็น candle ว่ามีการกลับตัวแล้วก็ใช้แนวรับประมาณ สองจุดหก นะครับเป้าหมายคือ สองจุดแปด แล้วก็ stop loss เนี่ยก็เผื่อไว้ประมาณ สองจุดห้า แล้วกันนะครับคือถ้าถูกเนี่ยก็ได้ risk reward ประมาณ สอง เท่าสำหรับตัวของเอราวัณนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็มีอะไรให้เล่นนะครับส่วนตัวถัดมาเป็นตัวของ บี ซี พี นะครับสำหรับ บี ซี พี มันก็เป็น pattern แบบ sideway up นะครับดังนั้นเวลามันแตะกรอบบนไปแล้วเนี่ยก็คงไม่ใช่จังหวะในการซื้อนะครับเราก็คงต้องรอจังหวะที่มันลงมาที่กรอบล่างนะครับประมาณ สามสิบหกจุดห้า นะครับตรงนี้จะเห็นว่าอยู่กลางกรอบเลยนะครับแปลว่าซื้อเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับขายเนี่ยก็ มันก็ไม่ใช่โซนขายเหมือนกันโซนขายคือจังหวะเมื่อวานที่ขึ้นไปแตะแนวต้านนะครับ ถัดมาเป็นกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับ บี เอช นะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าผมว่าหลุมหลบภัยอย่างหนึ่งเนี่ย sector หนึ่งที่ผมคิดว่าไปหลบภัยได้เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้สองตัวเลยแล้วกันทั้ง บี เอช ทั้ง ทั้ง บี ดี เอ็ม เอส นะครับสำหรับ บี เอช เนี่ยมีการหลุด low ลงมานะครับคือตอนหลุด low ลงมาเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มจะฟื้นกลับไปยืนเหนือ low เดิมได้ถ้ากลับไปยืนได้เนี่ยนะครับไอ้ที่หลุดลงมาก็ false break เราก็สามารถกลับไปซื้อได้สำหรับตัวของ บี เอช แนวต้านถัดไปก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้า นะครับส่วน บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็ภาพคล้ายๆกันนะครับก็คือหลุด low ลงมาแต่สามารถกลับมายืนได้เร็วนะครับก็แปลว่ามันเป็นลักษณะของ false breakdown นะครับดังนั้น บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากกว่าจะชอบ บี ดี เอ็ม เอส มากกว่าเพราะว่ากลับมายืนได้ชัดละส่วน บี เอช คือลุ้นอีกนิดนึงให้มันสามารถ ดันกลับไปยืนเหนือ low เดิมได้ก่อนนะครับ ถัดมาเป็น บี ซี พี จี นะครับอันนี้ก็น่าจะเริ่มกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นไปแรงนะครับเวลาขึ้นไปใกล้ เจ็ดจุดสอง เนี่ยเราก็คงต้องแนะนำในการขายเป็นรอบไปก่อนแต่เวลามันถอยกลับมาใหม่เนี่ยมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเราคงต้องมาแนะนำซื้อแหละเพราะว่าเราจะเห็นว่า pattern ของมันเนี่ยเวลามัน shoot แรงๆเนี่ยแล้วมันถอยลงมาเนี่ยตามเส้น ยี่สิบ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับดังนั้น บี ซี พี จี ก็แนวรับประมาณ หกจุดหก นะครับแนวต้านก็แถวประมาณ เจ็ดจุดสอง เหมือนเดิม ส่วน เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ เมื่อวานก็หลุด low ลงมานะครับ เอส ที เอ เราก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็ที่เมื่อวานเราคุยไปว่าเรายังไม่เห็น candle กลับตัวเลยนะครับถึงแม้ราคาจะลงมาที่แนวรับแล้วสุดท้ายราคาก็ยังลงมาต่อนะครับตรงนี้เปิด gap ลงมาด้วยนะครับ เอส ที เอ เนี่ย ถ้าจะกลับมาเล่นได้ครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องเห็นการกลับมาปิด gap ก่อนแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวจาก candlestick ก่อนนะครับ มาต่อที่ Medis นะครับ Medis ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารอบล่าสุดที่เราคุยกันไปเนี่ยก็คือ pattern สามเหลี่ยมนะครับเหมือนจะเบรกขึ้นในสุดท้ายเบรกขึ้นไม่ได้แล้วมาเบรกลงแทนเนี่ยแปลว่า pattern เป็นเชิงลบตอนนี้ก็ยังไม่มีจังหวะให้เล่นนะครับขออีกสองตัวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นตัว ไอ ที ซี นะครับ ไอ ที ซี ก็เริ่มเห็นแรงสู้กลับมาแล้วนะครับก็คือว่า ก่อนหน้านี้ราคาลงนะครับ Candle ก็ไม่มีการกลับตัวแต่โอเคตอนนี้ Candle มีการกลับตัวแล้วแล้วมี gap นะครับแต่มันก็มีปัญหาอยู่สำหรับ ไอ ที ซี เนี่ยก็คือเราสามารถเล็งว่า target มันคือ gap ได้แต่ประเด็นคือถ้าเกิดเราเนี่ยวาง stop loss ไปที่ low เดิมเนี่ยก็จะเห็นว่า risk reward เนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนกับตัวของ เอราวัณเห็นว่าเรา target ไปที่ gap เหมือนกันแต่ว่า risk reward เอราวัณเล่นได้ส่วน ไอ ที ซี เนี่ยผมว่ามันเล่นไม่ได้แต่แนวโน้มมีโอกาสจะฟื้นตัวนะครับแล้วก็ปิดที่ตัวของ Master Master เราก็เพิ่งแนะนำไปในสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับว่าเนี่ยตอนนี้เห็น candle กลับตัวเนี่ยให้เข้าไปเล่นได้เพื่อเล่นเพื่อหวังการปิด gap ซึ่งมันก็ขึ้นไปปิด gap ละก็แปลว่าเราก็เล่นจบไปละสำหรับตัวของ Master นะครับตอนนี้ก็คงต้องรอเฉยๆนะครับก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็มีจังหวะพวก exhaustion gap ให้เราเล่นปิดแต่ว่ามันก็เป็นการเล่นแบบสั้นๆนะครับเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปหาเล่นตัวอื่นถ้าใครเล่นชุเล่น gap อยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับมุมมองเทคนิควันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็วันอังคารเลยนะครับวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดนะครับก็อย่าลืมบริหาร position ให้ดีนะครับ ก็คืออย่า เราคิดง่ายๆว่าสิ่งที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับผ่านมาหยุดสามวันเนี่ยนอนหลับหรือเปล่าถ้าเกิดเรานอนไม่หลับเนี่ยก็แปลว่าเราถือเยอะเกินไปเราเทคความเสี่ยงเยอะเกินไปก็ต้องพยายามลดความเสี่ยงออกมาไว้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ